เรื่องเล่าของเด็กชายที่ใฝ่ฝัน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อชาญเขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมทะเลเขาเป็นคนใฝ่ฝันอยากท่องเที่ยวไปในอวกาศมาตั้งแต่เด็กๆเขา มักจะมองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน และจินตนาการถึงดาวเคราะห์ดวงต่างๆ ที่เขาอยากจะไปเยี่ยมเยือน วันหนึ่งชาญได้ไปเดินเล่นริมทะเลเขาบังเอิญ พบยานอวกาศลำหนึ่งจอดอยู่ใกล้ๆเขาตกใจมาก แต่เขาก็อดใจไม่ไหวที่จะเข้าไปดูข้างใน ภายในยานอวกาศลำนั้นชาญพบกับเอเลี่ยนตัวหนึ่ง เอเลี่ยนตัวนั้น บอกว่า ชื่อซาร่า เธอมาจากดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปมาก เธอมายังโลกเพื่อศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตบนโลก ชาญและซาร่าเป็นเพื่อนกันอย่างรวดเร็ว พวกเขาคุยกันเกี่ยวกับดวงดาวและจักรวาล ชาญเล่าให้ซาร่าฟังว่าความฝันของเขาคือการได้ท่องเที่ยวไปในอวกาศ ซาร่าฟังแล้วรู้สึกประทับใจ เธอจึงเสนอที่จะพาชาญไปเที่ยวกับเธอ ซาร่าพาชาญขึ้นยานอวกาศลำของเธอ พวกเขาออกเดินทางจากโลกและมุ่งหน้าสู่อวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาล ชาญตื่นเต้นมาก เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เขาเห็นดาวเคราะห์ดวงต่างๆมากมาย ดวงดาวแต่ละดวงมีความสวยงามและน่าอัศจรรย์ เขายังได้พบกับสิ่งมีชีวิตจากดาวเคราะห์ดวงอื่นๆอีกด้วย ชาญและซาร่าท่องเที่ยวไปในอวกาศเป็นเวลาหลายวัน พวกเขาได้เรียนรู้และพบเจอสิ่งใหม่ๆมากมาย ชาญมีความสุขมาก เขารู้สึกว่าความฝันของเขาเป็นจริงแล้ว แต่แล้ววันหนึ่งยานอวกาศของซาร่าเกิดขัดข้อง พวกเขาไม่สามารถเดินทางกลับโลกได้ ชาญและซาร่าจึงต้องหาทางเอาตัวรอดในอวกาศ พวกเขาพยายามซ่อมแซมยานอวกาศ แต่ก็ไม่สำเร็จพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะออกสำรวจอวกาศต่อไป หวังว่าสักวันหนึ่ง พวกเขาจะหาทางกลับบ้านได้ ชาญและซาร่าเดินทางผ่านอวกาศเป็นเวลาหลายเดือน พวกเขาต้องเผชิญกับอันตรายมากมาย แต่พวกเขาก็เอาตัวรอดมาได้ พวกเขาเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และพวกเขาก็กลายเป็นเพื่อนที่รู้ใจกันยิ่งกว่าเดิม วันหนึ่งชาญและซาร่ามาพบกับยานอวกาศลำหนึ่ง ยานอวกาศลำนั้นมาจากดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆพวกเขาจึงขอความช่วยเหลือจากชาวดาวเคราะห์ดวงนั้น ชาวดาวเคราะห์ดวงนั้นยินดีช่วยเหลือชาญและซาร่า พวกเขาซ่อมแซมยานอวกาศลำของซาร่าให้ใช้งานได้ และพาชาญและซาร่ากลับโลก ชาญและซาร่ากลับมาถึงโลกอย่างปลอดภัย พวกเขามีความสุขมากที่ได้กลับมาพบกับครอบครัวและเพื่อนๆ ชาญเล่าเรื่องราวการผจญภัยของเขาให้ทุกคนฟัง คนทั้งหมู่บ้านต่างก็ประทับใจในเรื่องราวของชาญ พวกเขาต่างก็ชื่นชมความกล้าหาญและความอุตสาหะของชาญ ชาญยังคงฝันที่จะท่องเที่ยวไปในอวกาศต่อไป เขาเชื่อว่าสักวันหนึ่ง เขาจะทำตามความฝันนั้นสำเร็จ แง่คิดจากเรื่องราวนี้ เราสามารถเรียนรู้ได้ว่า ความฝันสามารถเป็นแรงผลักดันให้เราทำสิ่งต่างๆ ในชีวิตได้ หากเรามีความกล้าหาญและอุตสาหะ เราก็สามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ และทำให้ฝันเป็นจริงได้ นอกจากนี้เรื่องราวนี้ยังสอนให้เรารู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มิตรภาพเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ไปได้